ใต้ฟ้าทั่วแดนไทย ใกล้ไกลสุขเกษมเป็นปี ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่ดี กับรายการนี้ สุขภาพดีทั่วไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องป้องค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่สิ่งดีๆนะคะ ที่วันนี้นะคะมีแต่สิ่งดีๆมาบอกให้กับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้ววันนี้ค่ะต้องบอกนะคะว่าทางรายการเราโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองประธานบริษัท Starsunshine นะคะ
ค่ะ
มาร่วมดำเนินรายการกับเราในครั้งนี้ด้วย และที่สำคัญแน่นอนว่าท่านรองมาเนี่ยต้องมาพร้อมกับสิ่งดีๆแน่นอนเลย
แน่นอนเลยน้องป้อง
วันนี้เอาอะไรมาฝากพวกเราบ้างคะ
คือวันนี้เนี่ยส Starsunshine ตอนนี้ได้เปิดตัวสินค้าตัวใหม่อยู่ตัวหนึ่งน้องป้อง
ค่ะ เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลย
น้องใหม่ล่าสุด
เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยสวยใสขาวเด้งออร่า ใครมีปัญหาเรื่องสิวสิวยุบ ใครมีปัญหาเรื่องหน้าหมองคล้ำหน้าขาวกระจ่างใส ใครมีปัญหาเรื่องร่องรอยตีนกาที่มันเป็นร่องลึกมันจะตื้นขึ้นใครมีปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำมันจะจางหายไปภายใน
ค่ะ
15 นาทีจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะน้องป้องเพราะพี่เทสมาแล้ว
ผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้คืออะไรคะอยากรู้แล้วค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือ Sun Mask
นี่ค่ะ
ซึ่งเป็นแผ่นมาร์ก nano bio cellulose mask
ค่ะ
ผลิตมาจาก Apple Stem Cell
อื ม
ซึ่งตัว Apple Stem Cell ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพืชนะน้องป้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สินค้าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเคมี
คือ
แล้วเราใช้ไปเนี่ยมันก็ไม่เกิดอาการแพ้ ค่ะ
ใครที่มีอาการแพ้ง่ายก็คือว่าสามารถใช้ Sun mask ได้
ได้สบายสบายเลยคือได้เกริ่นกับหมอนัทว่าพี่อยากจะทำตัวเครื่องสำอาง
สบายๆเลย
หมอนัทก็เลยบอกว่าพี่เจี๊ยบ ผมมีตัวมาร์กอยู่ตัวหนึ่งดี
ค่ะ
มากๆเดี๋ยวผมจะเอามาแล้วให้พี่ลอง
อืม ค่ะ
พี่เป็นคนชอบลองอยู่แล้วพี่ก็เลยลองทดลองเขาก็เอามาให้พี่ลอง
ค่ะ
แค่แผ่นแรกอ่ะพี่รู้สึกได้เลยอ่ะน้องป้อง
ค่ะ
เนี่ย
ขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะอันนี้นะคะแล้วนี้เราแกะมานะคะเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันนะคะอันนี้คือมาร์กนะคะคือ
ใช่ค่ะ
Sun mask นั่นเองนะคะ
ของเรามี3แผ่นนะน้องป้อง
อันนี้เป็น3ชั้นนะคะ
3ชั้น
3ชั้นนะคะ
I can tell that you're a sinner.
ค่ะอันนี้คือแผ่นกลาง
แผ่นกลางเราลองมาเปรียบเทียบกับของแบรนด์ดังๆนะคะ
นี่
I can tell that you're a sinner.
แล้วเวลาเราประกบหน้าเราเนี่ย
ค่ะ
ตัว Sun mask ของเราเนี่ย
อืม
มันจะแนบกับหน้าเราเนี่ยทุกรูขุมขนมันจะได้รับสารแต่ละตัวที่ดีๆอยู่ในเนี้ยหมดเลยน้องป้อง
โอ้โห
ฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ยแค่15นาทีแรกเนี่ย
ค่ะ
เราดึงออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นว่าหน้าเราเนี่ยจะผ่องแล้วเด้ง
อืม
แล้วเนียนแล้วใส
โอ้โหเอาเป็นว่าหลายคนบอกโหฟังขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากจะรู้แล้วว่าคุณสมบัติเป็นอย่างไรแล้วใช้อย่างไรวิธีการใช้ยากไหมเดี๋ยวเราไปชมนะคะกับวิดีโอชุดนี้กันเลยค่ะ
หลายคนคงเจอกับปัญหาที่แก้ไม่ตกเหล่านี้ ใบหน้าหมองคล้ำ แห้งกร้าน มีริ้วรอย มีจุดด่างดำ มีสิว หลายคนทำหลายวิธีเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว เสียเงิน เสียเวลา จะดีไหมที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆ สักตัวที่ช่วยเรื่องของปัญหาสิว ฝ้า กระ ความหมองคล้ำ จุดด่างดำ และทำให้คุณขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างจริงจังภายใน 15 นาที ขอเชิญทุกท่านพบกับสินค้าระดับพรีเมียมจากบริษัท Starsunshine Sun mask แผ่นมาร์กหน้าที่ช่วยให้คุณขาวกระจ่างใสใน 15 นาที ที่สะดวก ง่าย รวดเร็ว และเป็นตัวช่วยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน เพราะด้วยเอกสิทธิ์ใน Sun mask นั้น มีส่วนประกอบของเซลล์ต้นกำเนิดแอปเปิลหรือ apple stem cell เป็นแอปเปิลสายพันธุ์พิเศษกว่าแอปเปิลปกติทั่วไป เพราะจากการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์พบว่าแอปเปิลสเต็มเซลล์นี้มีสารหล่อเลี้ยงอยู่เยอะมาก ทำให้แอปเปิลเหี่ยวหรือเน่าเปื่อยช้ากว่าแอปเปิลสายพันธุ์ปกติ พอจับมาทำเป็นส่วนผสมใน Sun mask จึงเข้าไปบำรุงและฟื้นฟูเซลล์ผิวหนังของเราให้ขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยร่องลึกให้ตื้นขึ้นจนสังเกตได้ ช่วยผลิตเซลล์ใหม่และทดแทนเซลล์ที่ถูกทำลายในแบบเซลล์ซ่อมเซลล์ ฟื้นฟูและชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวทำให้ผิวหน้าเนียนและตึงกระชับ นุ่มชุ่มชื้นและขาวกระจ่างใสอย่างรู้สึกได้ใน 15 นาทีซึ่งสเต็มเซลล์นี้ได้รับการการันตีด้วยรางวัล European Cosmetic Innovation Prize 2008 ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุด และนอกจากนี้ Sun mask ยังมีการใช้งานที่ง่าย สะดวกมาก ๆ เพราะด้วยเทคโนโลยี Bio Cellulose Mask ช่วยให้ Sun mask แนบสนิทกับผิวหน้า ด้วยเส้นใยขนาดนาโนที่เล็กกว่า และเก็บน้ำและสารออกฤทธิ์ได้มากกว่ามาร์คทั่วไปถึง 300 เท่า จึงซึมสู่ผิวได้มากกว่า จึงเห็นผลเร็ว เพราะแทรกซึมลงสู่ผิวได้ลึกกว่ามาร์คทั่วไปถึง 53 เท่า จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมาร์กหน้าด้วย Sun mask เพียง 15 นาที หน้าถึงขาวกระจ่างใส เด้งชุ่มชื่น ซึ่งถ้าจะเรียกว่าแผ่นมาร์กหน้าชนิดเจลนี้เป็นวิธีที่เลิศและดีที่สุดในตอนนี้ก็คงไม่ผิดทำให้ลืมความยุ่งยากแบบเก่าไปได้เลย ส่วนขั้นตอนในการใช้นั้นก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงไม่กี่ขั้นตอน 15 นาทีเท่านั้น ขั้นตอนแรกนะคะทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาด ดึงแผ่นมาร์กชั้นแรกออกมา ขั้นตอนที่ 2 นำชั้นที่ 2 หรือชั้นกลาง แปะลงบริเวณใบหน้า แล้วจึงค่อยๆ ลอกแผ่นกระดาษชั้นที่ 3 ออก และใช้ปลายนิ้วค่อยๆ กดลงเบาๆ เพื่อเพิ่มความกระชับของแผ่นมาร์กแล้วทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที จึงดึงออกโดยไม่จำเป็นต้องล้างหน้า จะสังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าเกาะหน้าดีมาก แปะแล้วแนบสนิทไปกับหน้าทำให้เวลาเรามาร์กหน้า แล้วจะอ่านแมกกาซีน หรือจะคุยโทรศัพท์ไปด้วย ก็ไม่กลัวว่ามาร์กจะหลุด และสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในแผ่นมาร์กนี้ มันซึมเข้าสู่หน้าได้ดีและลึก และผลลัพธ์หลังใช้ก็รู้สึกได้ทันทีค่ะ ว่าหน้าใสขึ้น หลังจากมาร์กแล้วรู้สึกสดชื่น หน้าชุ่มชื่นดูกระจ่างใสสุดๆ Sun mask 1 กล่องมี 4 ซองใช้ได้ 1 เดือน ราคาปกติกล่องละ 1,560 บาท พิเศษสุดๆ ซื้อ Sun mask 3 กล่อง แถมฟรีทันที 1 กล่องในราคา 4,680 บาทเท่านั้น สินค้าพรีเมียมราคาประหยัด ซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวยก่อนนะคะ
เอาละค่ะนี่ก็ขอบคุณนะคะ VTR ดีๆด้วยนะคะ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะคะพี่เจี๊ยบค่ะ
ค่ะน้องป้อง
แต่ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะคะด้านผลิตภัณฑ์นะคะรวมไปถึงเป็นเภสัชกรนะคะที่จะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่าเอ๊ะเพราะอะไรทำไมคุณสมบัติอะไรในตัว Sun mask เนี่ยถึงช่วยให้ผิวพรรณใบหน้าถึงดูดีกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนได้ขนาดนี้นะคะต้อนรับเลยนะคะหมอหนึ่งณัฐธิดานั่นเองค่ะพร้อมกับอาสาสมัครทั้งสองท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนแน่นอนนะคะว่าสาวๆเนี่ยมีปัญหาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณ
ใช่ค่ะน้องป้องไม่ว่าจะเป็นสิวลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำหรือผิวหน้าเราไม่สม่ำเสมอ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาเยอะมาก
ใช
ตอน่นี้น่ะเงินเนี่ยจะกวาดไปอยู่ที่คลินิก
นั่นไงหมดคือหาเงินเท่าไหร่หมดไปกับเรื่องความสวยความงามหมดแล้ว
เยอะมาก ใช่ ใช่ค่ะ
แต่จะดีไหมถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆโดยที่ไม่ต้อง ใช้เงินเยอะมากมายเลยและที่สำคัญเนี่ยสะดวกรวดเร็วเห็นผลเร็วคุณภาพดีด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะให้วิเคราะห์ก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของอะไรยังไงคะ
อ่า
อันนี้อาสาสมัครเบอร์หนึ่งนะคะ <laughs> ก็
ค่ะ ค่ะ <laughs>
คือน่าจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ
สีผิว ใช่
นะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อาจจะมีในเรื่องของรอยหรือว่ารูขุมขนนะคะที่ยังไม่ถูกใจนะคะแล้วก็เป็นผู้ชาย
แล้วหน้าไม่กระจ่างใสด้วย
นะคะใช่
ค่ะ
นะคะ
จริงไหมคะมีปัญหา
จริงครับ
เครียดตอนนี้เครียดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อื
ทำงานเยอะ
ทำงานเยอะด้วย
ทำงานออกถ้าทางจะทำงาน outdoor เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะส่วนอาสาสมัครคนที่2ก็จะมีปัญหาเรื่องสิวนะคะหรือว่าความไม่สม่ำเสมอของสีผิวนะคะแล้วก็อาจจะแบบริ้วรอยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้ดูหน้าอาจจะดูเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราทำการมาร์กกันเลยนะคะจะดูว่าก่อนแล้วก็หลังเนี่ยนะคะ15 นาทีจะเป็นอย่างไรสดๆกันเลยนะคะ จะบอกว่าระหว่างที่ทิ้งไว้เนี่ยคือลองก้มหน่อยได้ไหมคะเป็นไงคะก้มหล่นไหมคะ
ไม่หล่นครับ
รู้สึกสะบัดหน่อยสะบัดหน้าหน่อยสะบัดหน้าหน่อย เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง คือ
แน่นมากเลยครับมัน
แน่นมาก
ดูแนบไปกับหน้า
ใช่ครับมันแนบกับหน้า
แนบกับหน้าดีเป็นไงบ้างคะตรงนี้
แนบค่ะ
แนบกับหน้าเลยคือแนบสนิทเลยใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนว่าแล้วความพิเศษของตัวเขาเรียกว่า Bio Cell Rose Mask ที่เป็นลิขสิทธิ์คือเคลมได้ว่าเป็นนาโน
ใช่
มันต่างจากแบบที่พี่เจี๊ยบหยิบเมื่อสักครู่นี้อย่างไร
ตัวนี้นะคะ
ที่เป็นผ้าเนี่ยมันต่างยังไงคะที่เป็นเจลแบบเนี้ย Nano Cell Rose Mask แบบเนี้ยค่ะ
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือว่ามาร์คทั่วไปปกติเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะตัว Sun Mask เนี่ยจะเป็นนาโนเทคโนโลยีจะมีความเล็กกว่ามาร์คปกติถึงเป็นร้อยเท่า
ค่ะ
นะคะอันนี้ข้อดีอันที่1นะคะข้อดีอันที่2ก็คือมีความนุ่มมากนะคะยืดหยุ่นนุ่มคือจะยืดฟิตไปกับพอดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยก็เขาเรียกว่าก็ยังเหมือนเดิมทำอะไรก็ได้นะคะไม่เหมือนมาร์คสมัยโบราณแล้วที่ว่าขยับไม่ได้เลย
ก้มปุ๊บหล่นแมะเลย
หรือว่ามาร์คที่เป็นแบบครีมขยับปุ๊บปูนแตกอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นยิ่งทำให้หน้าเป็นรอยหนักกว่าเดิมอีกนะคะอย่างต่อมาก็คือเขาเรียกว่าด้วยความที่มันนุ่มและละเอียดเล็กขนาดนี้เนี่ยมันเลยทำให้ทุกๆรอยทุกๆรูหรือว่าบริเวณที่มีร่องหรือว่าตรงโหนกแก้มหรือบริเวณที่ปกติเวลามาร์กเนี่ยมันจะเข้าไปไม่ถึงนะคะ
ตรงบริเวณโหนกแก้ม
มันจะแนบสนิทไปกับทุกส่วนนะคะเลยทำให้สารเนี่ยกระจายไปอย่างทั่วถึงนะคะก็สุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของความสามารถของตัวนาโนเทคโนโลยีตัวนี้เองก็คือมันสามารถเก็บกักแล้วก็ปลดปล่อยได้ดีกว่ามาสก์ปกติถึง50 เท่านะคะแล้วก็เขาเรียกว่าป้องกันไม่ให้การระเหยน้ำดีกว่ามาสก์ทั่วไปถึง300 เท่า
โอ้โหคือ50 เท่านี่คือดีกว่ามาสก์เหมือนมาสก์กระดาษมาสก์ทั่วไปเลย
ใช่แล้วก็คือมาสก์ทั่วไปสังเกตว่าแป๊บเดียวค่ะมันก็แห้งแล้ว
คืออันนี้คือความสามารถคือคุณสมบัติที่ดีนะคะของ BioCell Rose Mask นั่นเองนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นระดับนาโนเลยคือเล็กมากคือคุณสามารถมาร์กได้ทุกที่ทุกเวลาจะขับรถจะเดินทางไปไหนไม่จำเป็นต้องก่อนนอนเพราะบางทีก่อนนอนอาจจะไม่สะดวกก็คือได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะขออนุญาตให้สองคนนี้เขาได้พักก่อนเพราะว่าต้อง15 นาทีนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่าพอเปิดไปแล้วเนี่ยนะคะน่าจะใสกิ๊กขนาดไหนนะคะแล้วคุณสมบัติของ Sun Mask เนี่ยช่วยในเรื่องของอะไรทำไมถึงได้ขาวใสเนียนเด้งได้ขนาดนี้นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
กับรายการนี้ สุขภาพดีทั่วไทยใต้ฟ้าทั่วแดนไทย ใกล้ไกลสุขเกษมเปรมปรี
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ เช่นเคยค่ะ หลายคนอยากจะรู้แล้วนะคะว่าส่วนประกอบอะไรสำคัญของตัว Sun Mask เนี่ยนะคะ ที่เราเรียกได้ว่าเป็นเอกสิทธิ์สุดลับเฉพาะเลยของ Starsunshine เลยก็ว่าได้นะคะ ที่ทำให้สาวๆหลายคนเนี่ยประทับใจร้อยทั้งร้อยเลยค่ะ ขาวใสเนียนเด้งกระชับ ร่องรอยริ้วรอยอะไรต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นมากสิวฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยเพราะอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวยังคงอยู่กับหมอหนึ่งเช่นเคย
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะอะไรยังไงคะด้วยส่วนประกอบหลักๆของ Sun Mask นี่คืออะไรยังไงคะ
เมื่อกี้เนี่ยที่เราพูดก็คือเฉพาะนวัตกรรมเดียวคือนาโนเทคโนโลยีนะคะ ก็คือตัว Mask ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าอีกสุดยอดนวัตกรรมหนึ่งนะคะ ก็คือตัว Apple Stem Cell ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่ใหม่มากสำหรับวงการเครื่องสำอางนะคะในปัจจุบันนี้
ตอนนี้กำลังดังมาก
ใช
กำลังบูม่มากนะคะ
สเต็มเซลล์ ค่ะ
จุดเริ่มต้นมาจากคนสวิตนะคะ เขาพบ Apple ในป่าชนิดหนึ่งนะคะ ที่ตกพื้นแล้วไม่เหี่ยว
อ
ก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์นะคะนำไปวิเคราะห์ค่ะจนพบว่ามันมีสารที่ช่วยหล่อเลี้ยงในเรื่องของสเต็มเซลล์นะคะ
ืม
แล้วก็สกัดเอาตัวสเต็มเซลล์ออกมาใช้ค่ะพอเอามาใช้เสร็จแล้วเนี่ยมีการศึกษาลงลึกไปเลยนะคะ จนถึงขั้นเขาใช้เครื่องที่ปกติเขาไว้เหมือนกับเป็นอัลตราซาวด์ที่เอาไว้วัดเรดาร์ใต้น้ำอย่างนั้นดูความลึกอะค่ะเขามาใช้กับผิวหน้าเลยว่า ถ้าตอนที่ก่อนใช้ผิวมีร่องลึกระดับไหน ใช้ไปแล้วต่อเนื่องสัปดาห์ที่ 1 2 3 4 รอยลึกนั้นตื้นขึ้นชัดเจนนะคะ มีการวิเคราะห์ระดับที่เขาเรียกว่าเป็นระบบวิทยาศาสตร์ มีการวิเคราะห์ทางการแพทย์เลยนะคะพบว่าผิวเนี่ยตื้นขึ้นลดริ้วรอยได้ชัดเจน เป็นเพราะว่าตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมีความสามารถนะคะ ที่เรียกว่าถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือตัวสเต็มเซลล์เหมือนกับเซลล์ต้นกำเนิดอะค่ะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าเซลล์ซ่อมเซลล์นะคะ ตัวเซลล์ของสเต็มเซลล์ในตัว Sun Mask เนี่ยมาพอมาเจอผิวของคนเรานะคะ ก็จะพบว่าอ๋อเซลล์ผิวเราเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงต้องการเพิ่มเติม ก็จะมาปรับสมดุลนะคะ โดยการเติมเซลล์เข้าไปในบริเวณที่ขาด เลยทำให้ผิวเราดูเต็มมากขึ้น คนที่มีปัญหาเรื่องผิวนะคะ มีเรื่องริ้วรอยหรือเป็นแผลกำลังเป็นจุดด่างดำหรือเป็นฝ้ากระเนี่ยก็จะค่อยๆได้รับการซ่อมแซมจากสเต็มเซลล์นี่เองค่ะ เป็นเทคโนโลยีหลักซึ่งทั่วโลกนะคะให้การยอมรับในเรื่องของสเต็มเซลล์ค่ะ
และเห็นบอกว่านอกจากจะเป็นเรื่องของสเต็มเซลล์แล้วเนี่ยมันเป็นสูตรลับเฉพาะที่เราคิดมาแล้วเนี่ยทดลองแล้วทดลองอีกเนี่ยนะคะก็คือรวมกันแล้วเนี่ยคือนอกจากจะมีสเต็มเซลล์แล้วมีส่วนประกอบอื่นๆอีก
ใช่ค่ะ คือมันจุดเริ่มต้นมาใช้ตั้งแต่เขามาปลูกพวกอวัยวะที่เสียหายในร่างกายที่ไม่สามารถทำได้ พอมันมากลายเป็นเครื่องสำอางมันก็ช่วยเรื่องซ่อมแซมผิวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เท่านี้มันยังไม่พอสำหรับผิว
อา
มันยังต้องมีในเรื่องของอย่างแรกเลยก็ช่วยในเรื่องของทำให้ผิวดูกระจ่างใสนะคะมันก็จะต้องมีสารที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว
ค่ะ
ใน Sun mask เนี่ยจะมีตัว BHA นะคะ เป็นกรดผลไม้อ่อนๆค่ะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ละลายพวกสิวอักเสบได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกสิวอักเสบจุดด่างดำมันจะโดนค่อยๆโดนผลัดออกไป
แต่ไม่ได้แบบไม่ได้ผัดแรง
ใช่
มากใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่ามีสเต็มเซลล์อยู่
ค่อยๆผัดออก
เพราะมันจะมีพอผลัดออกใช่ไหมคะก็มีสเต็มเซลล์มาซ่อมสร้างให้มันก็จะไม่ว่าสภาวะผิวแบบไหนมันจะช่วยได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาก็คือมีสารที่ดังอีกตัวหนึ่งก็คือตัว hyaluronic acid ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าไฮยานะคะ
อืม
อืม
เครื่องสำอางเกือบทุกยี่ห้อที่เป็นของต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนิยมมากในการใช้
โอ้ชอบใช้มาก
เพราะว่ามันช่วยทำให้พอมันซึมผ่านเข้าผิวไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวเนี่ยอุ้มน้ำทันทีนะคะมันอยู่ตรงใต้ชั้นผิวหนังเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่
อืม
Sun mask เนี่ยยี่ห้ออื่นอาจจะทำไม่ได้ด้วยนะคะเพราะมันจะต้องใช้เทคโนโลยีระดับนาโนในการดัน hyaluronic acid เข้าไปในผิวหนัง
ค่ะ
เออ
พอเข้าไปแล้วเนี่ยผิวก็จะอุ้มน้ำทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้แล้วจะเห็นผลทันทีในเรื่องนี้เลย
มีหน้าว่าทำไมแค่ครั้งแรก
ก็เห็นผล
เราก็สัมผัสได้ว่าหน้าเรานุ่ม
นุ่ม อืม
ชุ่มชื้น
ใช่
อืม
แล้วเดี๋ยวดูน้องสองท่านนี้
อา
ค่ะแล้วก็ยังมีอีกนะคะมีสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะลดการอักเสบอาการแพ้ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีสารสกัดจากแบคทีเรียทะเลน้ำลึกนะคะช่วยในเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนให้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆอีกเพราะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ฉะนั้นรวมประสิทธิภาพได้4อย่างเลยหลักๆนะคะก็คือทำให้ผิวกระจ่างใสเด้ง
ค่ะ
ค่ะทำให้ขาวขึ้นนะคะ
อืม
อืม
ลดอาการสิวอักเสบแพ้นะคะสุดท้ายก็คือลดริ้วรอยค่ะ
อือฮือ
ที่สำคัญน้องป้องมันมีการกระตุ้นสร้างคอลลาเจนทำไมพอเรามาร์กไปเนี่ยผิวเรามันเด้ง
ค่ะ อา
เราสังเกตดูว่าทำไมผิวเราก่อนจะมาร์กมันแห้ง
เออใช่
พอมาร์กเสร็จแล้วหน้ามันจะเด้งชุ่มชื่น
เออ เออ
แสดงว่ามันมีการกระตุ้นคอลลาเจนบนใบหน้าเราด้วย
นี่ไงและที่สำคัญบอกว่าอย่างสเต็มเซลล์เองก็ได้รับรางวัลด้วยมีรางวัลการันตีด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ได้รับรางวัลจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะว่าเป็น
นะคะ
Innovative นะคะเป็นเครื่องสำอางที่ Innovative ที่สุดค่ะในช่วงปี 2008 ค่ะ
อืมค่ะ
นี่ไง รางวัลการันตีก็มีคนที่ใช้แล้วแบบเห็นผลเนี่ยที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆก็โอ้โฮเยอะเลยอย่างคุณเจี๊ยบเองก็เห็นผล
ค่ะ โอ้ใช้มาหลายเดือนมากมันได้ข้อเปรียบเทียบที่แตกต่างกันเยอะมากน้องป้อง
อืม
อย่างเหมือนที่พี่ใช้อยู่อย่างแบรนด์ดังชิ้นหนึ่งก็ประมาณ400-800 บาท
1ชิ้นคือ1แผ่น1 ซองแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราใช้แค่15นาทีเองเราก็ทิ้งละ
โอ้โฮ อื้อฮือ
อ่า แต่ผลลัพธ์ที่ได้นะมันไม่ใช่ไง
มันไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลง
ใช่ แล้วเราเดินไปไหนมาไหนเราทำอะไรก็ไม่ได้เราต้องนอนอย่างเดียว
อืม อา
อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สองพอมาร์กเสร็จแล้วเราถอดออก15นาทีถอดออก
ค่ะ
หน้าเราจะแห้งจะกร้าน
อืม
มันไม่ชุ่มชื้นเวลาเราจับเนี่ยเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่บางยี่ห้อนะน้องป้องมันแรงมาก
อืม อืม
ผัดเซลล์ผิวพี่แบบหน้าเป็นขุย
โอ้โฮ เหมือนกับออกฤทธิ์แรงเนี่ยใส่สารแบบแรงไปเลย
ใช่ ใช่ใช่
แล้ว
แต่ของเราเนี่ยเวลาพอเรามาร์กไป15นาทีเนี่ยสิ่งที่ได้ก่อนนะ
ค่ะ
หนึ่งเราเอามือจับนวดหน้าเราเนี่ยเราจะรู้เลยว่าหน้าเราจะนุ่ม
อา
แล้วนิ่มมากเลยไม่แห้งไม่กร้านนะข้อที่สองก็คือหน้าเราเนี่ยเด้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เออมันเห็นชัดเจนมากว่าหน้าเราเนี่ยใสเด้ง
อืม ค่ะ
อายุ 40กว่าอย่างเงี้ยได้อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะ
อืม โอเคเลยคือ
<laughs> ใช่
เรียกได้ว่าคือสุดยอดเลยจริง
เพราะว่าก่อนจะจำหน่ายเนี่ย test อยู่หลายเดือนมากนะหมอหนึ่ง
ๆค่ะ
ใช่ค่ะ
หลายเดือนมากแล้วก็ให้ประธานได้
อืม
test ด้วย
เป็นยังไงบ้างคะ
มันเปลี่ยนอ่ะปกติเขาเป็นคนผิวคล้ำอยู่แล้วนะพอมาร์กปุ๊บเนี่ยหน้าเขาใสเลยอ่ะ
อา คือว่าขาวใสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ แกยังบอกเอ้ยทำไมหน้าแกนิ่ม
<laughs>
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวลองมาดูอาสาสมัครของเราทั้งสองท่านนะคุณจิวกับคุณไม้นะคะ เป็นไงบ้างคะถามความรู้สึกก่อนเลยคุณจิวก่อนเลยรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
มันชุ่มๆหน้านิดนึงครับ
เรา
ตบเอามือตบมือตบตบหน่อยนวดหน้าหน่อยเหมือนทำ
ลอง หน้านิ่มหน้านิ่มไหม
มันนิ่มมากครับ
เป็นไงบ้างคะ
มันนิ่มกว่าเดิมนะครับ
มันนิ่มกว่าเดิม
ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบดูแลผิวหน้าอะไรมากอยู่แล้ว
อา
เพราะหน้าจิวเขาจะผิวไม่สม่ำเสมอไง
ค่ะ
มันจะชัดเจนมากเลย
ค่ะแต่ตอนนี้คือที่เห็นชัดนะคะคือจะมี
ดูขาวขึ้นเลย
ใช่คือ
นั่นน่ะเราจะมีรอยอยู่
เห็นไหม
เออ
เห็นดูรอยเห็นรอยไหมคะรอยตรงนี้กับตรงนี้นะคะจะเห็นรอยมาร์กเลยนะคะแล้วรูขุมขนคือตรงนี้เนี่ยกระชับมากกับตรงนี้เนี่ยคือเราจะเห็นเป็นรูขุมขนเนี่ยตรงเนี้ยรูขุมขนเขาจะกระชับขึ้นอันนี้เป็นแค่ครั้งแรกคือจริงๆเรายังไม่ได้ถึง
เออ
ใช่
10 นาทีด้วยซ้ำไปนะคะคือเอาแต่ในรายการ
แต่เรามาร์คให้ดูว่า แผ่นมาร์คของเราเนี่ยมันแนบสนิทกับหน้าเราเลย
ค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณไมค์
อย่างเหมือนของน้องไมค์เมื่อ
อา
ช่วงแรกก็น่าจะแห้ง
อา
ก่อนจะมาร์คหน้าเขาจะแห้ง
หน้าแห้งเลยใช่
จะมีปัญหาหน้าแห้ง
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
มากอันนี้ดูในกล้องเนี่ยจะเห็นเลยว่าหน้าวาวเหมือนแบบสาวเกาหลีที่แบบสุขภาพดี
ใช่ค่ะ
ดูแบบโกลว์แบบเหมือนสาวเกาหลีเลยความรู้สึกเป็นไงบ้างคะตอนนี้
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็รู้สึกแบบนิ่มๆและสดชื่นดีขึ้นนะคะ
ดูสดชื่นนิ่มๆเลยใช่ไหมคะ
เออ ไม่แห้งกร้าน
ไม่แห้งกร้านโอ้โหคือจริงๆเนี่ยคือแบบพอดึงออกปุ๊บมันเห็นชัดเลยนะพี่เจี๊ยบนะเห็นชัดเลยจริงๆนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ เออ <laughs> มันจะมีรอยนะ
มีเห็นรอยเลยเพราะว่าเรามาร์กไปไม่ได้ถึงตรงนี้ไงคะแล้วเห็นรอยชัดเลยนะคะหมอหนึ่งว่าไงบ้างคะ
รอยที่ไม่ได้แปะ เออ ใช่ เออ
ถ้าดูนะคะก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าตัว BHA นะคะแล้วก็ตัว Stem Cell เนี่ยมันออกฤทธิ์เต็มที่นะคะแป๊บเดียวจริงๆไม่ถึง
ค่ะ
15 นาทีด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ของเราเรายังไม่ถึง
ยิ่งคุณหมายจะชัดเจนเลยคือแต่งหน้าเนี่ยจะแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นมากด้วย
แต่งหน้าติดแล้วเนียนเรียบ
ใช
ใช่
่ใช่
เนียนเลยอะ
มาร์กก่อนแต่งหน้าเนาะ
ใช้เครื่องสำอาง ใช
ดูท่าทางแบบถ้าแต่งหน้านั้นเนียนกริบเลยอะ
่
ใช่
แล้วคุณสมบัติดีขนาดนี้พูดถึงเรื่องของราคานิดนึงค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
ราคาก็สุดประหยัดมากๆน้องก้องและทุกคนสามารถจับต้องเป็นเจ้าของได้ไม่ว่าทั้งผู้ชายหรือผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นนักศึกษาวัยรุ่นใช้ได้หมด
ค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย
อืม
ตีนกาเป็นสิวอุดตัน
ค่ะ ค่ะ
หน้าไม่ขาวไม่กระจ่างใส
อืม
ผิวไม่สม่ำเสมอสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยแหละบอกง่ายๆเลยแล้วราคาของเราก็ประหยัดมากคือ1กล่องเนี่ยมี 4แผ่น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราสามารถใช้ได้1เดือนอาทิตย์ละ 1แผ่น1แผ่นก็คือ4อาทิตย์
ค่ะ
ในราคาแค่ 1,560 บาท
นี่คือสินค้าระดับเกรดพรีเมียมระดับ counter brand แต่1กล่องเพียง 1,560 บาท
560 บาทถ้าเราหาร1เดือนนะน้องป้องแค่วันละ
โอ้ตกไปเท่าไหร่เองวันละเท่าไหร่เอง
5-60 บาท
โอ้
ใช่ไหมคะ
คุ้มมาก
ประหยัดมากๆใช่วันนี้มีโปรโมชั่นก็คือว่าซื้อ3กล่องในราคา
แต่มีโปรโมชั่นอีก
4,680 บาท
ค่ะ
เราก็จะแถมให้ท่านอีก1กล่อง
โอ้โหคุ้มมากเรียกได้ว่า
เท่ากับว่า
คือจ่ายเงินเนี่ยเพียงแค่3 กล่องแต่ว่าได้ซันมาร์กไปถึง 4กล่องเลยทีเดียว
3 กล่อง 4 กล่อง ใช่ค่ะซื้อ3แถม1พูดง่ายๆใช่ค่ะ
ใช้ได้นานถึง4เดือนเลยจ่ายเงินไปแค่ 4,000 กว่าบาทซึ่งจริงๆแล้วปกติเนี่ยถ้าใครทราบ rate ราคาทั่วไปของตัวมาร์กเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
4,000 กว่าบาทจริงๆแค่เท่านี้เอง
ใช่ค่ะ
คือคุ้มจริงๆสุดท้ายนี้ให้ฝากอะไรนิดนึงนะทิ้งท้ายไว้หน่อยนะคะหมอหนึ่งเชิญเลยค่ะ
Sun mask นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะของวงการเครื่องสำอางเมืองไทยเลยค่ะ มีทั้งตัวมาร์คเองที่เป็นนาโนเทคโนโลยีนะคะแล้วก็สารสำคัญก็จะเป็น Apple Stem Cell ค่ะที่ช่วยบำรุงผิวได้ลึกถึงระดับเซลล์นะคะเป็นลักษณะเซลล์ซ่อมเซลล์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครมีปัญหาด้านไหนนะคะตัว Sun mask เนี่ยสามารถช่วยได้นะคะ 4 in 1 เลยค่ะ
ค่ะคุณเจี๊ยบค่ะเชิญค่ะ
ก็อยากจะฝากบอกนิดนึงว่าตัว Sun Mask เนี่ยเป็น นาโนเราสามารถเคลมได้เลยว่าเป็น nano bio cellulose mask
ค่ะ
ซึ่ง คุณประโยชน์ของมันหรือประสิทธิภาพของมันเทียบเท่ากับแบรนด์ดังๆทั่วโลกได้เลยนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยสุดประหยัดมากๆเลยของเราเนี่ยเพราะว่า
อืม
Starsunshine คำหนึ่งก็คือว่าของดีราคาประหยัด
อืม
เราก็อยากให้ ท่านผู้ชมทุกท่านได้มีสุขภาพที่แข็งแรงโดยการทานอาหารเสริมของเรา แล้วก็ข้อที่2ก็คือตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ในเรื่องของเกี่ยวกับตัวมาร์กหน้า
ค่ะ
ก็จะทำให้ผู้ชมทุกท่านได้มีผิวพรรณหน้าตาสดใส
นี่
โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งศัลยกรรมมากมายนะคะ
นะคะนะฝากเรื่องราวดีๆไว้นะคะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคือเจอกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณเยอะมากนะคะบางคนเนี่ยหมดเงินก็เยอะเจ็บตัวก็เยอะสุดท้ายแล้วก็กลับมาสู่สภาวะเดิมคือหาทุกวิถีทางแล้วคือไม่หายสักทีเอาเป็นว่าให้ซันมาร์กเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสุดท้ายและเป็นคำตอบสุดท้ายของคุณแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะคือเต็มอิ่มมากๆเลยจริงๆนะคะอันนี้ก็ได้ทั้งนะสุขภาพความสวยความงามนะกลับไปด้วยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับหมอหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็อาสาสมัครทั้งสองท่านด้วยนะคะขอบพระคุณมากเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านรองด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ใต้ฟ้าทั่วแดนไทย ใกล้ไกลสุขเกษมเปรมปรี ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่ดี กับรายการนี้ สุขภาพดีทั่วไทย ยายา